วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาแล้วครับบิ๊กแมตช์มาด้วยฮะ เมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องมี สาม คะแนน เพื่อไล่กวดลิเวอร์พูลให้ใกล้มากกว่าที่เป็นอยู่ แต่งานนี้ไม่ง่ายเพราะเจอเดอะไก่ขวางทางแบบกระดูกชิ้นโต ต่อด้วยอาร์เซนอลนี่ก็ไม่ง่าย นัดนี้จะได้รู้กันไปว่าไอ้ปืนยาวหรือว่าฟอเรสต์กันแน่ที่เป็นของแท้มากกว่ากัน จากนั้นขยับมาลุ้นไบรตัน หากยังอยากต้องการอยู่ในเส้นทางโซนบนของตารางคะแนนต่อไป นัดนี้ยังไงก็ต้องมีคะแนนมีแต้ม แถมอีก สองคู่จากพรีเมียร์ลีกพ่วงมาด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็คิกออฟกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ โดยที่ทั้งสองทีมนี้แลกแข้งแลกเหงื่อกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมครับบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานในตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้ อยู่กับคนละโซนคนละส่วนเลยก็ว่าได้นะครับ ผลงานค่อนข้างจะแตกต่างห่างกันฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในอันดับที่ สอง ของตารางคะแนนครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สอง ยิง ยี่สิบสอง เสีย สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก เก้า มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนนครับ ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ ห้า แต้มนะฮะ นัดนี้ต้องเก็บ สาม คะแนนเต็มให้ได้ครับ เพื่อกระชับพื้นที่ให้ใกล้ลิเวอร์พูลมากกว่านี้นะครับ ระยะห่างขนาดนี้ถือว่าอันตรายเลยครับกับการลุ้นแชมป์ของพวกเขา ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้อยู่ในโซนกลางตารางคะแนนครับ อันดับที่ สิบ นะฮะ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า ยิง ยี่สิบสาม เสีย สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบ มีอยู่ สิบหก คะแนนครับ แต้มห่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ เจ็ด แต้ม ก็ถือว่ามีระยะห่างขาดจากกันพอสมควรเลยสำหรับ สอง ทีมนี้นะครับ สเปอร์ปีนี้เปิดตัวไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ครับในพรีเมียร์ลีก ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ย่ำแย่มากครับ ผลงานไม่ดีเอาซะเลยฮะ ห้านัดหลังชนะได้แค่เกมเดียว ที่เหลือ สี่ เกมแพ้รวดเลยนะครับ ยิง ห้า เสีย สิบ นัดล่าสุด แพ้ให้กับทางฝั่งของไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนมา หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละนะครับ ได้ประตูขึ้นนำก่อนด้วยนะ แต่ว่าสุดท้ายไบรตันฮึดแซงกลับมาชนะได้ในบ้านของพวกเขานะครับ ก็แพ้กลับมาแบบไม่มีแต้มฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานย่ำแย่นะครับ แพ้ติดต่อกันมา สี่ เกมติดเลยนับว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของเป๊ป กัวดิโอล่าละฮะ เกมรุกทำประตูได้น้อยนะครับ แค่ ห้า ประตูจาก ห้า นัดยิงประตูได้น้อยเกินไปมากเลย ต้องยิงประตูให้ได้เยอะกว่านี้อีกเยอะครับ ถึงจะน่าพึงพอใจนะครับ แบบนี้มีปัญหาฮะในขณะที่เกมรุกยิงประตูได้น้อยเกมรับเละเลยครับ เสียไป สิบ ประตูจาก ห้า นัด เยอะเกินโควต้าไปเยอะเลย ต้องปรับทัพปรับจูนในส่วนของเกมรับโดยด่วนเหมือนกันนะครับ ผลงานไม่น่าไว้ใจฮะทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับสำหรับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลานี้ครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่ก็ไม่ดีนะ อยู่ในแกนลบทรงแย่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ห้า นัดหลังชนะไปได้ สอง ไม่เสมอใครและแพ้ไป สาม ครับ ยิง เก้า เสีย แปด นัดล่าสุด เล่นในบ้านในถิ่นของตัวเองด้วยนะครับ แพ้กับอิปสวิชทาวน์มา หนึ่ง ประตูต่อ สอง ฮะ แต่คาที่ตุยคาบ้านครับ ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยแหละฮะ โดนขึ้นนำก่อน สองศูนย์ นะ มาตีไข่แตกได้แต่ว่าไล่ไม่ทันนะครับ สุดท้ายก็ศูนย์คะแนนคาบ้านไปนะครับ นัดล่าสุดผลงานย่ำแย่ฮะ แพ้ติดต่อกันมา สอง เกมติดแล้วต้องพยายามหาจุดเปลี่ยนมาสู่ทีมเหมือนกันครับสำหรับทางฝั่งของสเปอร์ปล่อยผลงานเละแบบนี้ก็น่าเป็นห่วงน่าเป็นกังวลไม่ต่างกับทางฝั่งของแมนซิตี้เลยนะครับ เกมรุกยิงได้ เก้า ประตูจาก ห้า นัด ถือว่าใช้ได้ครับ ฝากผีฝากไข้ได้อยู่พอสมควรเหมือนกัน ยิงประตูผลิตสกอร์ได้เยอะพอประมาณเลยนะครับ ไม่ขี้เหร่ฮะ เกมรุกถือว่าใช้ได้ครับ ในขณะที่ปัญหาของเขาอยู่ในเกมรับฮะ เสียไป แปด ประตูจาก ห้า นัดเยอะเกินโควต้าไปเยอะ ต้องปรับทัพปรับจูนในส่วนของเกมรับโดยด่วนแล้วนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้ไม่น่าพอใจฮะผลงานของเกมรับน่าเป็นห่วงชัดเจนเลย Head to Head ที่คู่นี้เคยเจอกันมาแบบป้ากันโดยตรงห้านัดหลังสุดถือว่าสู้กันได้แบบคู่คี่สูสีกันมากนะครับพอฟัดพอเหวี่ยงกันทั้งสองทีมแล้วครับไม่มีใครข่มขิงขี่ใครได้แล้วสำหรับคู่นี้ห้านัดหลังที่เจอกันมาโดยตรงแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปได้สองครั้งนะครับสเปอร์ชนะสองครั้งและจบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับล่าสุดที่เจอกันก่อนในปี สองพันยี่สิบสี่ ฮะสเปอร์เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งถือว่าฝากแผลสดไว้ได้ในเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับนัดนี้ต้องมาดูฮะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถแก้แค้นทวงคืนได้ไหมในบ้านของตัวเองนะครับแรงกดดันมองว่าใกล้เคียงกันฮะแม้แต้มห่างกันไกลแต่ว่าฟอร์มมันไม่ค่อยน่าไว้วางใจด้วยกันทั้งคู่รวมไปถึงความยากในเกมนัดนี้ด้วยนะครับ Head to Head ก็สู้กันได้แบบคู่คี่สูสีเรื่อยมานะเพราะฉะนั้นก็น่าจะเจองานยากพอๆกันนะครับสรุปข้อมูลในส่วนนี้ทั้งแรงกดดันแล้วก็ความยากในเกมนัดนี้มองว่าเจ้าเจ้าเหมือๆกันไปทั้งสองทีมครับ สภาพความพร้อมของสองทีมนี้มีนักเตะบาดเจ็บให้เห็นด้วยกันทั้งคู่เลยแมนซิตี้นี่มีเยอะกว่าหน่อยนะครับที่ต้องรอเช็คอาการความฟิตครับทั้งอาคันจีอาเก้นะโดกูโฟเดนนะครับกริลิชกริลิชนี่ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงจอห์นสโตนฮะปัญหาเพียบเลยแล้วก็กลับมาไม่ได้แน่ๆแล้วก็เป็นในส่วนของดิอาสโรรี่นะครับแล้วก็บ๊อบนะครับถือว่ามีปัญหาในการจัดทัพจัดทีมชัดเจนเลยส่วนสเปอร์ก็ไม่น้อยหน้านะเบทันคูลงนัดนี้ไม่ได้นะครับพ่วงมาด้วยฟันเดอร์เฟนนะครับแล้วก็ต้องรอเช็คอาการโรเมโรครับรวมไปถึงแฟเนอร์นะครับที่ต้องรอเช็คอาการความฟิตอีกทีนึงว่าจะสามารถกลับมาได้ไหมในเกมนัดนี้นะฮะก็มีปัญหาพอๆกันเลยครับในการจัดทัพจัดทีมยกให้เจ้าเจ้าเหมือๆกันไปด้วยก็ได้ครับในส่วนนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนปัญหาในการจัดทัพจัดทีมใกล้เคียงคู่คี่สูสีกันพอสมควรครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมต่อนะครับกดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งฮะทีมต่อชนะหนึ่งลูกยังเสียครึ่งเลยสำหรับใครที่ทีมต่อไว้นะครับต้องชนะขาดสองลูกขึ้นไปครับเล่นต่อถึงจะได้กรี๊ดได้เฮแบบเต็มๆนะฮะให้มาราคานี้มองไปที่ทีมรองดีกว่าครับคิดว่าแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านของตัวเองแต่ไม่คิดว่าจะเอาชนะขาดท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้นะฮะเพราะฉะนั้นจัดทีมรองอย่างสเปอร์ไปไม่น่าเกลียดครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สามลูกครึ่งยิงรวมกันสี่ลูกเล่นสูงถึงจะได้กรี๊ดได้เฮมองว่าคู่นี้เป็นสองทีมที่เน้นเกมรุกด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นสี่ประตูมีโอกาสมาไหวฮะให้มาราคานี้ดันขึ้นไปที่ราคาสูงละกันครับมองว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสี่ลูกครับจัดราคาสูงเน้นราคาสูงไปครับ แบกบอลเข้าบ้านมองว่าสองทีมนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับสภาพความพร้อมก็ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งสองทีมเข้าไปอีกใกล้เคียงกันมากรวมไปถึง head to head ด้วยนะครับสู้กันได้แบบคู่คี่สูสีเลยสามคะแนนในเกมนัดนี้สำคัญด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นมีโอกาสจบด้วยการเสมอกันนะครับฟันธงว่าคู่นี้เสมอกันที่สกอร์สองประตูต่อสองแล้วกันครับมองกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วก็เลยขอพาเพื่อนๆมาเน้นที่ราคาสูงน่าสนใจยิงรวมกันไม่น่าจะต่ำกว่าสี่ลูกครับเพราะฉะนั้นในคู่นี้ก็เลยขอพาไปเน้นที่ราคาสูงฮะน่าจะได้กรี๊ดได้เฮมากที่สุด คู่ต่อมานี่ก็บิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับทีมจากโซนบนในตารางคะแนนด้วยกันทั้งคู่ฮะอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ นะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมฮะบ้านของอาร์เซนอลฮะ ผลงานในตารางคะแนนของ สอง ทีมนี้เรียกได้ว่าคู่คี่สูสีชิดติดกันเลยนะครับทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่ฮะในช่วงเวลานี้ของ สอง ทีมนี้นะครับปัจจุบันอาร์เซนอลอยู่ในอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนแข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง ยิง สิบแปด เสีย สิบสอง ผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีอยู่ สิบเก้า คะแนนครับในขณะที่ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ก็ไม่ห่างครับอยู่อันดับที่ ห้า ครับชิดติดเลยฮะแข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง เหมือนกันเลยแต่ยิงประตูได้น้อยกว่านะครับยิงได้ สิบห้า เสียไป สิบ ผลต่างประตูได้เสียบวกห้า มีอยู่ สิบเก้า คะแนนครับแต้มเท่ากันแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปฮะผลต่างประตูได้เสียอาร์เซนอลดูดีกว่าเท่านั้นเองนะครับถือว่ามาเจอกันในช่วงเวลานี้ถูกที่ถูกเวลาเลยนะตัดแต้มแย่งคะแนนกันโดยตรงเลยสำหรับทั้งสองทีมนี้นะครับใครได้สามคะแนนในเกมนัดนี้นอกจากจะดันตัวเองขึ้นไปอยู่โซนบนของตารางคะแนนต่อเนื่องก็ยังถีบอีกทีมหนึ่งให้ร่วงลงมาอีกด้วยนะครับถือว่าน่าสนใจเลยฮะ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลไม่ดีฮะอยู่ในแกนลบทรงแย่ห้านัดหลังชนะไปได้หนึ่งเสมอสองแพ้สองยิงหกเสียห้านัดล่าสุดเสมอกับเชลซีมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่เลยคือนำได้ก่อนนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็มาโดนตามตีเสมอได้ฮะจบเกมแบ่งกันไปฝั่งละหนึ่งคะแนนถือว่าไม่เสียหายนะมาเยือนเชลซีแล้วมีแต้มกลับออกมาแบบนี้นะครับแต่ก็ยังไม่น่าประทับใจครับฟอร์มช่วงหลังนี่ชนะใครไม่ค่อยได้นะฮะเกมรุกทำผลงานได้น่าเป็นห่วงครับได้แค่หกประตูจากห้านัดยิงได้น้อยเกินไปนะครับต้องยิงประตูให้ได้เยอะกว่านี้อีกเยอะครับถึงจะน่าพอใจนะครับแบบนี้มีปัญหาให้ปวดหัวอย่างแน่นอนในขณะที่เกมรับเสียไปห้าประตูจากห้านัดอยู่ในโควต้าที่รับไหวรับได้ชัดเจนก็จริงครับแต่ยังไม่น่าไว้วางใจฮะมั่นใจไม่ได้เพราะว่าแตะเส้นโควต้าจนเกินไปนะครับถ้าจะให้ไว้วางใจได้มากกว่านี้ก็ต้องเสียประตูน้อยกว่านี้อีกนิดนึงถึงจะน่าไว้วางใจมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้แย่ฮะเกมรับถือว่าดูดีมากกว่าเกมรุกซะด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับอาร์เซนอลฮะ ส่วน น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ผลงานในห้านัดหลังถือว่าอยู่ในแกนดีทรงบวกเลยนะครับแม้ว่าจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีทิศทางที่ดีทรงที่ไว้วางใจพอได้นะครับห้านัดหลังชนะไปได้สามฮะเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงเก้าเสียห้านัดล่าสุดพลาดท่านะครับแพ้คาที่คาบ้านครับเจอนิวคาสเซิลบุกมาอัดไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับขึ้นนำได้ก่อนด้วยนะตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าสุดท้ายนิวคาสเซิลพลิกแซงเอาชนะกลับไปได้ในท้ายที่สุดนะครับจบเกมก็ไม่มีแต้มในบ้านตัวเองครับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเกมรุกก็ถือว่าใช้ได้นะครับยิงได้เก้าประตูจากห้านัดไม่น้อยเลยนะครับห้านัดหลังนี่ยิงได้ทุกเกมเลยผลงานเกมรุกถือว่าทำได้ดีครับพอที่จะฝากผีฝากไข้ได้พอสมควรเหมือนกันในขณะที่เกมรับเสียไปห้าประตูจากห้านัดอยู่ในโควต้าที่รับไหวรับได้ชัดเจนเหมือนกันกับอาร์เซนอลครับแต่ก็ยังไม่น่าไว้วางใจเหมือนกันเพราะว่าแตะเส้นโควต้าจนเกินไปนะฮะต้องปรับทับปรับจูนในส่วนของเกมรับให้เสียประตูน้อยกว่านี้อีกนิดนึงเพื่อเพิ่มความมั่นใจไว้วางใจมากกว่านี้นะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทรงที่ดีทั้งเกมรับเกมรุกเลยครับสำหรับ Nottingham Forest ในช่วงเวลานี้ครับ Head to Head ที่คู่นี้เจอกันมาแบบป้ากันโดยตรงถือว่าสู้กันได้แบบคู่คี่สูสีเลยนะไม่ใช่บอลของที่แพ้ทางกันสำหรับคู่นี้นะครับห้านัดหลังที่เจอกันมาเนี่ยอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ถึงสามครั้งและ Nottingham Forest เอาชนะไปได้สองครั้งนะครับคู่นี้ไม่เคยลงเอยด้วยการเสมอกันเลยนะครับ ล่าสุดที่ สอง ทีมนี้เจอกันก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ ฮะ อาร์เซนอลเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ถือว่าฝากแผลสดได้แบบติดต่อกันมา สอง ครั้ง สอง คราแล้วนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับที่เจอกับน็อตติงแฮมฟอเรสต์โดยตรงเนี่ยนะครับ นัดนี้ต้องมาดูว่าพวกเขายังจะสามารถรักษาความต่อเนื่องได้ไหมหรือว่าน็อตติงแฮมฟอเรสต์จะพลิกกลับมากู้คืนเอกราชได้สำเร็จในเกมนี้นะครับต้องมาลุ้นกันฮะแรงกดดันเชื่อว่าใกล้เคียงกันครับ อันดับมันชิดกันขนาดนี้นะฮะ รวมไปถึงความยากในเกมนัดนี้ ก็เชื่อว่าจะเจองานยากด้วยกันทั้งคู่ครับ อาร์เซนอลเล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าฟอร์มแย่กว่าน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ สรุปข้อมูลในส่วนนี้ฮะ ทั้งแรงกดดันและก็ความยากในเกมนัดนี้ มองว่าจะเจ้าเหม่อๆกันไปทั้ง สอง ทีมครับ สภาพความพร้อมของ สอง ทีมนี้อาร์เซนอลมีปัญหามากกว่าอยู่นิดนึงนะครับ สภาพของทีมมีความน่ากังวลมากกว่า น็อตติงแฮมฟอเรสต์ อยู่หน่อยนะครับ ต้องรอเช็คอาการของบุกโยซาก้า ดีแคนไรส์ แล้วก็ทรอสซาด้วยนะ โอ้โห สามตัวหลักของทีมอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในขณะที่ น็อตติงแฮมฟอเรสต์ ขาดนักเตะน้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่นิดหนึ่งนะครับ ถือว่าทีมเยือนได้เปรียบไปหน่อยนะครับ ในส่วนนี้ยกให้เป็นข้อได้เปรียบของทีมเยือนไปละกันครับ สภาพความพร้อมดีกว่าเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลอยู่นิดนึงครับตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้อาร์เซนอลเป็นทีมต่อนะครับ กดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่ง ทีมต่อชนะ หนึ่ง ลูกยังจะเสียครึ่งเลยนะครับ ต้องชนะขาด สอง ประตูขึ้นไปฮะ ถึงจะได้กินเต็มๆสำหรับใครที่เล่นทีมต่อไว้ ให้มาราคานี้ชัดเจนว่า น็อตติงแฮมฟอเรสต์ น่าสนใจมากกว่าครับ แม้ว่ามาในฐานะทีมเยือนแต่ว่าสภาพความพร้อมของทีมดูดีกว่า ฟอร์มช่วงนี้ก็ดูน่าเชื่อใจได้มากกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำไปนะฮะ เพราะฉะนั้นจัดทีมรองไปครับสำหรับคู่นี้มองว่า น็อตติงแฮมฟอเรสต์ ไม่น่าจะแพ้ขาดแพ้กระจุยครับ ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ สอง ลูกครึ่งกับสามยิงรวมกัน สาม ลูกเล่นสูงถึงจะได้ครึ่งนะครับ คู่นี้ก็เป็นอีก สอง ทีมที่เน้นเกมรุกด้วยกันทั้งคู่อีกนะครับ เพราะฉะนั้นมองว่า สาม ประตูมาไหวฮะ จัดราคาสูงไปละกัน มองว่าไม่น่ายิงรวมกันต่ำกว่า สาม ลูกครับ เน้นไปที่ราคาสูงครับ แบกบอลเข้าบ้านมองว่าฟอร์มของทั้งสองทีมนี้แตกต่างกันแต่ว่าก็ไม่ได้ห่างกันไกลมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ Head to Head นี่สู้กันได้แบบคู่ขี้สูสีเลย แต่เชื่อว่า น็อตติงแฮมฟอเรสต์กลับบ้านไปด้วยการมีแต้มมีคะแนนในเกมนัดนี้ครับ ขออนุญาตฟันธงละกันฮะ มองว่า น็อตติงแฮมฟอเรสต์บุกมาเอาชนะได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง จัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้ว เลยขอพาเพื่อนๆมาเน้นทีมรองอย่าง น็อตติงแฮมฟอเรสต์ นะครับ ต่อให้แพ้หนึ่งลูกเนี่ยก็ยังได้กรี๊ดได้เฮอยู่เลย เพราะฉะนั้นจัดทีมรองไปพื้นที่ได้เชียร์มากกว่าครับ เน้นไปที่ทีมรอง น็อตติงแฮมฟอเรสต์ ครับ คู่ต่อมา เอ เอฟ ซี บอร์นมัธครับ จะเปิดบ้านที่ Vitality Stadium นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ ไบรตัน แอนด์ ฮอฟ อัลเบียน ครับ คู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาครับ ผลงานในตารางคะแนนของ สอง ทีมนี้ก็เรียกได้ว่ามีระยะห่างจากกันพอสมควรนะ แต่ว่าแต้มเนี่ยก็ห่างกันไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ พอได้ลุ้นกันทั้ง สอง ทีมเลยครับ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธตอนนี้อยู่โซนกลางตารางคะแนนค่อนล่างนะครับ อันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนนฮะ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สี่ ยิง สิบห้า เสีย สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียเป็นศูนย์ มีอยู่ สิบห้า คะแนนครับ ในขณะที่ ไบรตัน แอนด์ ฮอฟ อัลเบียน อยู่ในโซนกลางค่อนบนนะ อันดับที่ หก ของตารางคะแนนนะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง ยิง สิบเก้า เสีย สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก สี่ มีอยู่ สิบเก้า คะแนน สอง ทีมนี้ห่างกันอยู่แค่ สี่ แต้มเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น สาม คะแนนในเกมนัดนี้ก็ถือว่าสำคัญด้วยกันทั้งคู่ครับ เป็นการตัดแต้มแย่งคะแนนกันโดยตรงอยู่เหมือนกันสำหรับ สอง ทีมนี้นะฮะ ดูทรงแล้วได้เสียวได้ลุ้นกันทั้ง สอง ทีมเลย ฟอร์ม ห้า นัดหลังของบอร์นมัธไม่ดีฮะอยู่ในแกนลบทรงแย่นะครับผลงานไม่นิ่งครับห้านัดหลังชนะไปได้ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิง เจ็ด เสีย หก นัดล่าสุด บุกไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดมา สอง ประตูต่อ สาม นะครับทำประตูขึ้นนำได้ก่อนด้วยนะแต่ว่าสุดท้ายเบรนท์ฟอร์ดไม่ยอมตุยไม่ยอมแตกครับจัดคืนได้พลิกชนะไปได้ในท้ายที่สุดนะฮะก็กลับออกมาแบบไม่มีคะแนนแล้วครับบอร์นมัธในเกมนัดล่าสุดของพวกเขาเกมรุกถือว่ายิงประตูได้น้อยไปหน่อยนะครับทิศทางมาดีโซมาดีละแต่ว่าต้องยิงประตูให้ได้เยอะกว่านี้ครับเจ็ดประตูจากห้านัดถือว่าน้อยเกินไปนะครับต้องทำประตูให้ได้มากกว่านี้อีกนิดนึงถึงจะน่าไว้วางใจมากกว่านี้นะครับในขณะที่เกมรับเสียไปหกประตูจากห้านัดเสียประตูเยอะเกินโควต้าไปหน่อยครับต้องปรับทัพปรับจูนในส่วนของเกมรับให้เสียประตูน้อยกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะถึงจะน่าไว้วางใจถึงจะน่าพอใจนะครับแบบนี้น่าเป็นกังวลอยู่ครับเกมรับของพวกเขา ส่วนฟอร์มห้านัดหลังของ ไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนก็ทรงเดียวกันเลยกับบอร์นมัธนะผลงานไม่ค่อยดีไม่ค่อยนิ่งนะครับห้านัดหลังชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแพ้สองยิงแปดเสียแปดนัดล่าสุดเล่นในบ้านของตัวเองทำผลงานได้ดีครับเมื่อพวกเขาเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้สองประตูต่อหนึ่งเก็บสามคะแนนเต็มสามคะแนนใหญ่ในบ้านของตัวเองได้สำเร็จในเกมนัดล่าสุดนะครับน่าจะสร้างแรงกำลังใจเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเหมือนกันนะสำหรับผลงานของพวกเขานะฮะเกมรุกใช้ได้นะครับแปดประตูจากห้านัดถือว่าอยู่ในแกนที่พอจะเชียร์ไหวลุ้นขึ้นครับแต่ถ้ายิงประตูให้ได้มากกว่านี้อีกนิดนึงก็จะน่าไว้วางใจได้มากกว่านี้อีกเยอะนะครับแต่แบบนี้ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่ฮะเกมรุกอยู่ในสภาพที่ดีครับส่วนเกมรับอันนี้ปัญหาชัดเจนเลยเสียไปแปดประตูจากห้านัดเยอะเกินโควต้าไปมากนะครับต้องปรับทัพปรับจูนในส่วนของเกมรับให้เสียประตูน้อยกว่านี้อีกเยอะครับถึงจะน่าพอใจนะฮะส่งออกมาแบบนี้ไว้วางใจไม่ได้ครับเกมรับของ ไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียน Head to Head ที่คู่นี้เจอกันมาแบบปะกันโดยตรงห้านัดหลังสุดผลงานในภาพมวลรวมใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันทั้งสองทีมเลยฮะไม่ใช่บอลของที่แพ้ทางกันครับสำหรับคู่นี้บอร์นมัธเอาชนะไปได้สองครั้งนะครับแล้วก็ไบรตันเอาชนะไปได้สามครั้งคู่นี้ไม่เคยลงเอยด้วยการเสมอกันฮะนัดล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบสี่ บอร์นมัธก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ถือว่าฝากแผลสดไว้ได้ในนัดสุดท้ายที่คู่นี้เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้นะครับแรงกดดันในเกมนัดนี้เชื่อว่าใกล้เคียงกันฮะสถานการณ์แต่มันห่างกันไม่ไกลแบบนี้ก็พอได้ลุ้นได้เสียวด้วยกันทั้งคู่แหละส่วนความยากในเกมนัดนี้ก็เชื่อว่าเจองานยากพอๆกันนะครับ Head to Head มันสู้กันได้คู่ขี้สูสีอยู่นะครับสรุปข้อมูลในส่วนนี้ทั้งแรงกดดันและก็ความยากในเกมนัดนี้เชื่อว่าจะเจ้าเหมือกันไปทั้งสองทีมครับ สภาพความพร้อมของสองทีมนี้บอร์นมัธ เอ เอฟ ซี ขาดเพียบเลยนะครับมีจำนวนมากกว่าครับแต่ว่าไบรตันเนี่ยก็ต้องรอเช็คอาการอีกหลายรายอยู่เหมือนกันแต่เมื่อเทียบกับวัดวากันโดยตรงแล้วความปวดหัวน่าจะมาอยู่ทางฝั่งของบอร์นมัธมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ยกให้ไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนได้เปรียบไปพอสมควรเหมือนกันสภาพความพร้อมของทีมดูมีปัญหาน้อยกว่าบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี ครับตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้บอร์นมัธ เอ เอฟ ซี เป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอควบครึ่งจบด้วยการเสมอกันใครเล่นทีมต่อไว้เสียครึ่งนะครับนัดล่าสุดของไบรตันทำผลงานได้หล่อฮะเอาชนะแมนซิตี้มาได้กำลังใจมาอื้ออย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นมองไปที่ทีมรองครับมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่าฮะจากทีมรองเน้นทีมรองไปละกันครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สามลูกถ้วนยิงรวมกันสามลูกเจ้าแจกทุนคืนแยกย้ายไปหลับไปนอนบ้านใครบ้านมันนะครับสามประตูสำหรับคู่นี้มองว่ามาไหวครับแต่ไม่คิดว่าจะเกินเลยไปกว่านั้นฮะให้มาราคานี้ดึงไปที่ราคาต่ำดีกว่าครับคิดว่ายิงรวมกันไม่น่าจะเกินสามประตูครับจัดราคาต่ำไปฮะ แบกบอลเข้าบ้านมองว่าทั้งสองทีมนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่เลยสภาพความพร้อมของทีมบอร์นมัธมีปัญหามากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านในถิ่นของตัวเองแต่ก็เชื่อว่าไบรตันน่าจะทำผลงานออกมาได้หล่อกว่าครับขออนุญาตฟันธงคู่นี้ครับจบลงด้วยกันที่ไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนบุกมาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วก็เลยเน้นไปที่ทีมรองอย่างไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนฮะต่อให้เสมอก็ยังได้กรี๊ดเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่ได้กว้างมากกว่าขนาดนี้เน้นทีมรองไปไม่คิดว่าเสียหายครับจัดทีมรองไปฮะ คู่ต่อมามาดูกันที่คู่ระหว่างเอฟเวอร์ตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับและแข่งแลกเหงื่อกันที่สนามกูดิสันพาร์คนะครับบ้านของเอฟเวอร์ตันครับผลงานในตารางคะแนนของสองทีมนี้ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับชิดโซนตกชั้นเลยพวกคุณพวกเขาอยู่ในอันดับที่สิบหกครับสำหรับเอเวอร์ตันแข่งสิบเอ็ดชนะสองเสมอสี่แพ้ห้านะครับยิงสิบเสียสิบเจ็ดผลต่างประตูได้เสียติดลบเจ็ดมีอยู่สิบแต้มเท่านั้นเองครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดก็ห่างกันไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดของตารางคะแนนครับโซนกลางค่อนล่างนะฮะแข่งสิบเอ็ดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงยี่สิบสองเสียยี่สิบสองผลต่างประตูได้เสียเป็นศูนย์มีอยู่สิบหกคะแนนครับสองทีมนี้ห่างกันอยู่หกแต้มเรียกได้ว่าสองทีมนี้มีระยะห่างกันไกลพอสมควรเลยนะครับมีระยะขาดจากกันอยู่ครับหกคะแนนก็ถือว่าไม่น้อยฮะสำหรับระยะห่างของสองทีมนี้ ฟอร์มห้านัดหลังสุดเอเวอร์ตันไม่ดีนะฮะอยู่ในแกนลบทรงแย่ห้านัดหลังชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งยิงสามเสียสองนัดล่าสุดก็เสมอกับเวสต์แฮมมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับได้มาเพียงแค่แต้มเดียวครับในเกมนัดล่าสุดของพวกเขาเกมรุกยิงประตูได้น้อยมากครับแค่สามประตูจากห้านัดต้องยิงประตูให้ได้เยอะกว่านี้ฮะแต่ว่าข้อดีของพวกเขาก็คือในส่วนของเกมรับครับเสียไปเพียงแค่สองประตูอยู่ในแกนที่รับไหวรับได้ชัดเจนเลยนะครับผลงานเกมรุกยอดเยี่ยมฮะในขณะที่เกมรับต้องปรับปรุงส่วนฟอร์มห้านัดหลังของเบรนท์ฟอร์ดผลงานอยู่ในแกนบวกทรงดีนะครับแต่ว่าก็มีเหวอมีเป๋ให้เห็นอยู่เหมือนกันนะห้านัดหลังชนะไปได้สามไม่เสมอใครและแพ้ไปสองยิงสิบเสียสิบนั้นล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองเอาชนะบอร์นมัธมาได้นะฮะสามประตูต่อสองถือว่าผลงานดีครับเกมรุกยอดเยี่ยมนะครับยิงได้สิบประตูจากห้านัดไม่ขี้เหร่เลยนะครับฝากผีฝากไข้ได้ชัดเจนครับในขณะที่เกมรับอันนี้ปัญหาใหญ่เลยเสียไปสิบประตูจากห้านัดเยอะเกินโควต้าจนเกินไปนะครับต้องเน้นหนักในส่วนของเกมรับโดยด่วนแล้วครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดฮะผลงานเกมรับน่าเป็นห่วงน่าเป็นกังวลชัดเจน Head to Head ที่คู่นี้เจอกันมาแบบป้ากันโดยตรงห้านัดหลังเอเวอร์ตันถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีกว่านิดนึงนะดูแล้วหล่อกว่าทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเอเวอร์ตันเอาชนะไปได้สามครั้งเสมอกันไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้แค่ครั้งเดียวเองนัดล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบสี่ เอเวอร์ตันก็เอาชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าย้ำแค้นฝากแผลไว้ได้แบบต่อเนื่องเลยสำหรับเอเวอร์ตันความกดดันในเกมนัดนี้เอเวอร์ตันน่าจะมีมากกว่าครับด้วยสถานการณ์ของพวกเขานะฮะส่วนความยากในเกมนัดนี้เชื่อว่าจะเจ้าเหม่อด้วยกันทั้งคู่ครับไม่น่าจะเป็นงานง่ายของใครฮะสรุปข้อมูลในส่วนนี้แรงกดดันเอเวอร์ตันมีมากกว่าครับส่วนความยากในเกมนัดนี้ยกให้เหม่อๆใกล้เคียงกันทั้งสองทีมครับ สภาพของ สอง ทีมนี้มีนักเตะบาดเจ็บให้เห็นด้วยกันทั้งคู่เลยจำนวนต่างกันไม่ไกลยกให้เจ้าๆเหม่อๆกันไปแล้วกันครับการจัดทัพจัดทีมมีปัญหาพอๆกันเลยฮะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนในส่วนนี้ครับตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เอเวอร์ตันเป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอควบครึ่งจบลงด้วยการเสมอกันใครเล่นทีมต่อไว้ก็จ่ายครึ่งเสียครึ่งนะให้มาราคานี้เบรนท์ฟอร์ดทีมรองน่าสนใจมากกว่าครับด้วยสถานการณ์ของพวกเขานะคิดว่าดูไว้วางใจได้มากกว่าเอเวอร์ตันในเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นจัดทีมรองอย่างเบรนท์ฟอร์ดไปไม่น่าเกลียดครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่สองลูกครึ่งกับสามยิงรวมกันสามลูกเล่นสูงจะได้ครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ย head to head ของสองทีมนี้เวลาเจอกันยิงใส่กันได้น้อยครับนัดล่าสุดที่เจอกันก็มีแค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับมองว่าสามประตูสำหรับคู่นี้ไม่น่ามาไหวฮะดึงไปที่ราคาต่ำละกันครับคิดว่ายิงรวมกันไม่น่าจะถึงสามลูกครับ แบกบอลเข้าบ้านมองว่าสองทีมนี้ฟอร์มยังไม่น่าไว้วางใจด้วยกันทั้งสองทีมเลยนะครับผลงานของเอเวอร์ตันนี่น่าเป็นห่วงด้วยซะด้วยซ้ำไปในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดนี่ก็ยังลูกผีลูกคนอยู่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ฮะก็ถือว่าน่าไว้วางใจได้มากกว่าเอเวอร์ตันในช่วงเวลานี้ขอฟันธงแล้วกันครับคู่นี้จบลงด้วยการเสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้วเลยมองว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าสนใจมากกว่าครับขอแค่เสมอก็ได้กรี๊ดได้เฮแล้วเพราะฉะนั้นเน้นไปที่ทีมรองอย่างเบรนท์ฟอร์ดไม่น่าจะเสียหายครับจัดทีมรองไปฮะ ปิดงบจบท้ายด้วยคู่สุดท้ายในคลิปนี้นะครับฟูลแลมครับเจอกับฟูลแฮมตันวันเดอเรอร์สคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับที่คราวเวนคอตเทจบ้านของฟูลแลมนั่นเองครับผลงานในตารางคะแนนของสองทีมนี้อยู่กันคนละโซนคนละโลกกันเลยนะครับโซนหัวกับโซนท้ายฮะฟูลแลมตอนนี้อยู่โซนกลางค่อนบนนะครับอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนแข่งสิบเอ็ดชนะห้าเสมอสามแพ้สามยิงสิบหกเสียสิบสามผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีอยู่สิบแปดคะแนนในขณะที่วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สอยู่ในโซนตกชั้นเลยครับอันดับที่สิบเก้านะฮะแข่งสิบเอ็ดชนะได้แค่ครั้งเดียวครับเสมอสามแพ้เจ็ดยิงสิบหกเสียยี่สิบเจ็ดผลต่างประตูได้เสียติดลบสิบเอ็ดมีอยู่หกคะแนนสองทีมนี้แต้มห่างกันไกลถึงสิบสองแต้มกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าระยะห่างขาดจากกันชัดเจนมากครับฟอร์มค่อนข้างจะไกลกันลิบลับเลยระหว่างฟูลแลมกับวูฟแฮมตัน แต่ว่าฟอร์มห้านัดหลังของฟูลแลมนี่ก็ไว้วางใจไม่ได้ครับอยู่ในแกนลบทรงแย่ฮะชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองยิงแปดเสียแปดล่าสุดเอาชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีต่อเนื่องกันมาสองเกมติดแล้วนะต้องมาดูว่านัดนี้พวกเขาจะรักษาความต่อเนื่องไว้ได้อีกหรือเปล่านะครับฟอร์มกลับมาอยู่ในทิศทางที่น่าสนใจฮะส่วนทางฝั่งของวูฟแฮมตันวันเดอร์สผลงานไม่ดีฮะอยู่ในแกนลบทรงแย่ห้านัดหลังชนะไปได้หนึ่งเสมอสองแพ้สองยิงสิบเสียสิบเอ็ดนัดล่าสุดทำได้ดีครับในบ้านของตัวเองเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้สองประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าหาจุดเปลี่ยนมาสู่ทีมได้แล้วที่เหลือก็คือการทำผลงานให้ต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับนัดนี้ถือว่าน่าสนใจว่าพวกเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับเกมรุกยอดเยี่ยมครับสิบประตูจากห้านัดไม่น้อยนะครับถือว่าใช้ได้เลยฝากผีฝากไข้ได้ชัดเจนในขณะที่เกมรับมีปัญหานะครับเสียไปสิบเอ็ดประตูจากห้านัดเยอะเกินโควต้าไปมากเลยต้องปรับทัพปรับจูนในส่วนของเกมรับโดยด่วนครับสำหรับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมาผลงานใกล้เคียงกันนะฟูลแลมเอาชนะไปได้ครั้งหนึ่งนะครับวูฟเอาชนะไปได้ สอง ครั้ง แล้วก็จบด้วยการเสมอกันไป สอง ครั้ง นัดล่าสุดก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ถือว่าฝากแผลสดไว้ได้ในเกมนัดสุดท้ายที่คู่นี้เคยเจอกันมานะครับแรงกดดันในเกมนัดนี้เชื่อว่าวูฟจะเจอมากกว่านะด้วยสถานการณ์ของพวกเขารวมด้วยฐานะการเป็นทีมเยือนนะครับคิดว่าน่าจะสร้างแรงกดดันมากกว่าพอสมควร ส่วนความยากในเกมนัดนี้ เชื่อว่าจะใกล้เคียงคู่คี่สูสีกันฮะ เพราะว่าคู่นี้เจอกันแล้วพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับ สรุปข้อมูลในส่วนนี้ แรงกดดันวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สน่าจะมีมากกว่าครับ ส่วนความยากในเกมนัดนี้ ยกให้เจองานยากด้วยกันทั้งคู่ครับ เจ้าเจ้าเมื่อเหมือกันไปฮะ สภาพความพร้อมของ สอง ทีมนี้วูฟมีปัญหามากกว่าชัดเจนครับ ในขณะที่ฟูลแลม full team เลยในเกมนัดนี้นะครับ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ ไม่มีปัญหาในการจัดทัพจัดทีมฮะ ยกเป็นข้อได้เปรียบให้กับเจ้าบ้านไปอีกหนึ่งส่วนครับ ถือว่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สเสียเปรียบไปในส่วนนี้ครับ มีปัญหาในการจัดทัพจัดทีมมากกว่าฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ ยกให้ฟูลแลมเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับ ทีมต่อชนะ หนึ่ง ลูกจะได้ครึ่ง คิดว่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สน่าจะมีแต้มกลับไปในเกมนัดนี้นะฮะ สถานการณ์ของพวกเขาไม่ดีก็จริง แต่ว่าเกมรุกเนี่ย ดูแล้วก็ทำผลงานไม่ขี้เหร่เลยเหมือนกันนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันนี่ก็เพิ่งเอาชนะมาได้ เพราะฉะนั้นจัดทีมรองไปก็ไม่น่าเกลียดครับ คิดว่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สไม่น่าแพ้ในเกมนี้ฮะ ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ สอง ลูกครึ่งครบสามยิงรวมกัน สาม ลูกเล่นสูงจะได้ครึ่งนะครับ คิดว่าคู่นี้น่าจะมาถึง สาม ประตูครับ เป็น สอง ทีมที่ทำเกมรุกได้ดีใกล้เคียงกันด้วยกันทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นจัดไปที่ราคาสูงแล้วกันครับ แบกบอลเข้าบ้านมองว่า สอง ทีมนี้ฟอร์มไม่ดีใกล้เคียงกันเลยฮะ อันดับในตารางคะแนนห่างกันไกลก็จริง แต่ว่า Head to Head ที่เจอกันมาในเกมล่าสุด วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สทำผลงานได้หล่อกว่านะครับนัดนี้ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกันสำหรับพวกเขายังไงก็น่าจะเน้นเก็บ สาม คะแนนเต็มได้ฮะฟันธงคู่นี้ครับ วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สบุกมาเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง จัดกับราคาที่ตลาดให้มาแล้ว เลยขอพาเพื่อนๆมองไปที่ทีมรองอย่างวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์น่าสนใจครับ มีพื้นที่ได้เชียร์มากกว่าฮะคิดว่าในเกมนัดนี้พวกเขาไม่น่าจะแพ้กลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นจัดทีมรองอย่างวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สนี่แหละครับ ดูแล้วมีเปอร์เซ็นต์ได้กรี๊ดได้เฮ ตัวเด็ดเบอร์ตองของแบกบอลเข้าบ้าน คู่แรกมองไปที่ราคาสูงครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์สองทีมที่เน้นเกมรุกด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นสี่ประตูมีโอกาสมาไหว เพราะฉะนั้นดันไปที่ราคาสูงครับ น่าลุ้นน่าเชียร์ที่สุด ส่วนคู่ที่ สอง มองไปที่ทีมรองอย่าง น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ต่อให้เสมอยังได้กรี๊ดได้เฮเลยนะครับ แพ้ลูกหนึ่งก็ยังได้กรี๊ดอยู่ดี เพราะฉะนั้นพื้นที่ได้ลุ้นได้เชียร์มากขนาดนี้ก็จัดทีมรองอย่าง น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ไปไม่น่าเกลียดครับ ตามต่อด้วยคู่ที่ สาม นี่ก็มองไปที่ทีมรองเช่นเดียวกันฮะ ไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนขอแค่เสมอก็ได้กรี๊ดได้เฮแล้ว เพราะฉะนั้นจัดทีมรองไปอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับคู่นี้ คู่ต่อมาก็มองไปที่อันนี้ก็ทีมรองเหมือนกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดน่าสนใจครับ นี่ก็ขอแค่เสมอกับเอเวอร์ตันได้นะ ซึ่งมองว่าไม่น่าแพ้ครับ คิดว่ายังไงก็น่าจะมีแต้มกลับบ้านไป เพราะฉะนั้นเบรนท์ฟอร์ดทีมรองก็น่าสนใจมากกว่าสำหรับคู่นี้ คู่ต่อมาก็มองไปที่วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สครับปิดท้ายก็ยังเป็นทีมรองอยู่ดีนะครับ ขอแค่เสมอฮะสำหรับใครที่เน้นทีมรองไว้ก็ถือว่าได้กรี๊ดได้เฮเลย ซึ่งมองว่าแม้สถานการณ์ยากลำบากมากกว่า แต่ก็คิดว่าพวกเขาน่าจะมีแต้มกลับออกไปครับ เพราะฉะนั้นจัดทีมรองจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สไปไม่น่าเกลียดครับ สรุปข้อมูลในคลิปนี้ มองไปที่ราคาสูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียน เบรนท์ฟอร์ด และวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส อร่อย รวยแล้วอย่าลืมเรา แล้วเราจะรวยไปด้วยกัน เพราะนี่คือแบกบอลเข้าบ้าน